เอาละครับ เราก็มาพบกับ อี พี ที่สองครับ เวลหนึ่งถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบ จนตันนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาที่เกาะสเปนะเชียนะครับ <laughs> นั่นเองนะครับ ซึ่งที่เป็นเกาะที่นามิมามั้งนั่นเองนะครับ ก็เลเวลที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะมาได้นะนะครับ ก็ไปรับ quest ตรงเมื่อกี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ลงโดดลงเมฆมาตีเลยนะทุกคนนะครับ ก็เวลตรงนี้นะครับจนถึงน่าจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็น่าจะได้ไปตีที่ใหม่นั่นเองนะครับ แต่ว่าด้วยความว่านะครับการที่ผล สายโลเกียนั่นเองครับเขาจะตีเราไม่โดนนะครับ เราต้องเลเวลสูงกว่าเขานั่นเองนะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดเราเลเวลน้อยนะครับ มันก็ตีเราโดนอยู่ดีนั่นเองนะครับ ผมจึงไปสุ่มผลปีศาจใหม่มานั่นเอง เพราะว่าเราจะเล่นสาย
Wow.
ผลปีศาจแบบเต็มตัวแล้วนั่นเองครับทุกคนนะครับ ระหว่างนั้นนะครับ ผมเลเวลได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ผมก็มาสุ่ม ผลปีศาจนั่นเองนะครับ ก็สองชั่วโมงสุ่มได้ครั้งหนึ่งนะครับ โอ้นะครับ ซึ่งผมสุ่มได้ผลไฟนั่นเองของเอส มัดอัคคีนั่นเองนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็เป็นพลังของซาโบนะทุกคนนะครับ ผมก็ได้ใช้นะครับ กดกินเลย กินเลยดีกว่า ไป นะครับ ยำยำโอ้ย หวานเจี๊ยบนะครับ ไม่ลไม่ลวกลิ้นด้วยนะผลไฟนะทุกคนนะ แล้วแล้วนะครับ ผมก็ได้กลับมาที่เดิมนั่นเองนะครับ มาเวลต่อสิครับ รออะไรนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ถ้าเราไม่เห็นมอนครับ เราโดดลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงก้อนเมฆนะครับ เราก็จะเจอมอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ลากมาตีนะทุกคนนะนะครับ แต่ต้องบอกความผิดพลาดนะ ผมไปเชื่อไอ้หัวเด็กน้อยเด็กเกรียนนั่นเองครับ ให้ ให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปอัพนะครับ ระยะประชิดนั่นเองนะครับ ตามจริงแล้วนะครับ เราคือการอัพระยะประชิดนี่ไม่สำคัญเลยนะทุกคนนะครับถ้าเกิดใครที่สมัครใหม่หรือจะเล่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ ให้เน้นครับไปที่ดาบและก็ skill นั่นเองนะครับ หรือเขาเรียกว่าคำว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับ เพราะเพราะคำว่า Blox Fruits เนี่ยจะทำให้ผลปีศาจเนี่ยนะครับเราแรงขึ้นนะครับ แล้วทำให้ฟาร์มไวนะครับ แต่ผมไม่อัพหมัดกันหมดเลยนะครับ ก็คือระยะประชิดนั่นเองนะครับทำให้ผมเนี่ยนะครับใช้ skill ได้เบามากนะครับ ผมก็เลยนะครับมาเหมือนว่ามาฝึก skill ไฟหรือผลปีศาจเนี่ยให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็อัพเลเวลชน จนที่มันจะใช้ X แล้วก็ C แล้วก็ V ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้มาเกาะใหม่แล้วนั่นเอง ซึ่งเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ มันก็จะให้มาเกาะใหม่นะทุกคนจะมีเข็มทิศนะครับ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนั่นเองนะครับ ให้ปักหมุดมาเลยนั่นเองนะครับ เราก็จะมารับ quest ที่ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ ใช้ skill ตอนนี้ skill ผมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าครบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหไฟโคตรเท่นะครับ สิ่งที่จะทำต่อคือทำความชำนาญให้มันเต็มนะครับ ผลพลังไฟมันก็จะเติ่นขึ้นให้มากกว่านี้ แล้วก็จะมีความเทพกว่านี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เอาผลพลังไฟเนี่ยนะครับฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่ใช้ต่อยใช้เตะเหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะครับ ก็จะทำให้นะครับผมฟาร์มไวขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมก็ ถือว่า damage มันก็ยังเบา เพราะว่าผมไปอัพระยะประชิดนั่นเองนะครับ แต่ผมก็สามารถนะครับแก้ไขได้นะ โดยที่ใช้ต้องเติมตังค์ครับ เพื่อเรียกเงินคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้อัพใหม่นั่นเองครับ แต่ผมก็ไม่เลือกที่วิธีนั้นนะครับ เพราะว่าเลเวลผมพอดีมันยังต่ำอยู่ สองร้อย อยู่เลยนะครับ ผมเลยจึงสามารถ เล่นไปแบบนี้ได้และเก็บเลเวลแล้วก็เพิ่มอัพแต่พลัง Blox Fruits Blox Fruits อย่างเดียวนั่นเองนะครับ ก็คือผลปีศาจนั่นแหละนะครับ แล้วมาระหว่างนี้นะครับ ท่านก็จะถึงเลเวล สองร้อยสิบ นะทุกคนนะครับ ท่านก็จะได้รับ quest ใหม่นั่นเองนะครับ โดยที่มันจะพามาตีม่อนใหม่นั่นเอง ทุกคนจะเห็นไหมครับว่า ต่อให้ผมเป็นสายโลเกียนะครับ มันก็สามารถตีผมเข้านะครับ เพราะว่าผมเลเวลน้อยกว่ามันนั่นเองนะครับ สิ่งที่ควรจะทำจริงนะครับ มันจะเสียเวลามากถ้าเรามัวแต่ไปตีตัวที่มันเลเวลสูง โดยที่ว่าเราต้องมาคอยหลบหลีกวิ่งและตีวิ่งและตีอย่างกับตีบอสนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะช้ากว่าที่เราเวลตัวที่มัน เลเวลน้อยกว่าเราแต่มันตีไม่เข้าแต่เราลากมาตีตีทีรัวๆได้เลย โดยแบบไม่ต้องวิ่งหนีนั่นเองนะครับ ผมเลยนะครับกลับมารับ quest เดิมนั่นเองนะครับเนี่ยเราเลือกที่ สองร้อยสิบ พอนั่นเองรับ quest เดิมนะครับ เอามอนตัวเดิมนะครับเลเวลที่เลเวลน้อยกว่าเรา แต่มันไม่สามารถตีเราเข้าทุกคนนะครับ พอมันเลเวลน้อยกว่าสายโลเกียจะไม่สามารถตีเข้านะทุกคนนะครับ แต่ถ้ามันเวลเยอะกว่ามันก็ตีเราเข้าเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ มันตีไม่ให้เข้าเราก็สามารถลากมอนเนี่ยมาตีง่ายๆ ซึ่งนะครับ ความต่างกับไปตีตัวยากครับ ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเลเวลขึ้นไวกว่านะทุกคน เพราะว่าเราตีแป๊บเดียวมันก็สามารถที่จะ เลื่อนเลเวลได้แล้ว แล้วก็ผ่านผ่านไวกว่ากว่าที่เราจะไปตีตัวที่มันยากนะทุกคนนะครับ ก็ลองไปทำดูได้นะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเวลไวมาก เวลไวกว่าที่เราไปตีตัวที่เลเวลสูงๆอีกนะทุกคนนะครับ พอจากที่เราทำภารกิจเสร็จนะครับ หรือเลื่อนเลเวลไปที่ จากที่เราฟาร์มกันเพลินๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็เราก็เลเวลสองร้อยสอง ยี่สิบเอ็ด สองร้อยยี่สิบเอ็ด เลเวลแล้วนั่นเองนะครับ มันก็จะให้มารับ quest นะครับ แล้วก็มาตีบอสในตัวนี้แหละนั่นเองนะครับ มันก็ตีผมจนตายเลยนั่นเองนะครับ โดดเข้าไปก็ตายเลยนะครับ แต่เราก็สามารถนะครับกลับไปตีใหม่มันได้ครับ ไม่ใช่อุปสรรคนะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยาก เวลไวๆเนี่ยครับ ก็หาเพื่อน มาตีช่วยได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตีตอนที่จะตายมันก็ง่ายๆเลยนะครับ มันก็จะยากตอนที่มันตีบอสนะครับ แต่ว่าถ้าเราตายเราก็กลับมาตีไปตีใหม่ได้นั่นเองครับ แต่ปัญหาผมตีมันไปแล้วนะครับ แต่ไอตัวนั้นหาไม่เจอนั่นเองนะครับ ผมก็เลย login เข้าใหม่นั่นเองนะครับ แล้วผมก็ได้เจอมันนะครับ เมื่อผม login เข้าใหม่นั่นเองนะ ผมก็ได้วิ่งนะครับ เข้าไปตีมันแล้วก็ตีใส่ skill ไปแล้วก็วิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เลือดเราอ่ะลดลงนั่นเอง เพราะมันตีเราสองทีเราก็ตายแล้วทุกคนนะครับ บอสเนี่ยมันจำเป็นต้อง วิ่งและตีวิ่งและตีที่นั่นเองครับทุกคนก็ ลองไปทำดูนะครับ เป็นจุดที่ทำให้เราเลเวลง่ายขึ้นและฆ่าง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ตายแล้วก็ไม่เสียค่าหัวด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ และหลังจากที่เรานะครับฆ่ามันได้แล้วนั่นเองนะครับ เราก็มารับ quest เหมือนเดิมนั่นเองนะครับทุกคนเพื่อรับ quest ฆ่าบอสต่อไปนะครับ ชื่อนะครับ อ่ามันจะมีคือด่านนี้มันมีบอสสามตัวนะครับ ถ้าเราฆ่าบอสอ่า สามตัวด่านนี้หมดก็ถือว่าผ่านแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปเกาะต่อไปเลยนั่นเองนะครับแบบง่ายๆนั่นเองนะครับเลเวลเราก็ สองร้อย คือจากหนึ่งร้อยหกสิบสองใช่ปะหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับตอนนี้ก็สองร้อย ยี่สิบสองแล้วทุกคนนะครับ ซึ่งเลขสวยมากทั้งสองนะครับ ผมก็จะถือโอกาสนะครับ ปิดคลิปนี้ อี พี สอง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ อี พี สาม นะครับ เริ่มจากสอง สองร้อยยี่สิบสองเนี่ยนะครับ จะไป อี พี ไหนกันต่อก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับนะครับ ไปเจอกันนะครับ คลิปหน้าฝากถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำพยายามทำคลิปให้ละเอียดและทุกคนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยฟาร์มให้ไวๆมากขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยเลยทุกคนนะครับ แล้วก็จะไม่ได้เสียเงินค่าผลปีศาจอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธี อ่าบอกนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับ ถ้าผมลงคลิปจนถึง หนึ่งถึงสองพันสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ถ้าเกิด ตอบคำถามถูกนะครับ ผมจะแจกผลปีศาจที่ทุกคนอยากได้นะห้าผลนั่นเองนะครับ ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กันเยอะๆนะทุกคนนะครับ ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ